คลิปนี้พามาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับเต้าลิสค่ะ ล่าสุดค่ะมีการรายงานว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือช่วง เก้า กันยายน แขกผู้มาร่วมงานหลั่งไหลไปยังร้านนิตยสารในตำนานของลอนดอนนะคะ ที่ชื่อว่าร้าน Mac Culture เพื่อร่วมเฉลิมฉลองการเปิดตัวปก Autumn and Winter สองพันยี่สิบห้า ของ AnOther Magazine ซึ่งปกฉบับนี้ถ่ายโดยคุณจอห์นนี่เดอฟอร์ดซึ่งก็เซอร์ไพรส์ปรากฏตัวในงานด้วยนั่นเองนะอาแปลว่าคนถ่ายก็ไปงานนี้นะคะ แล้วก็จัดสไตล์โดยคุณเคที่ชูลีฟอร์ดปกฉบับแรกที่วางจำหน่ายนี้เป็นปกของน้องลิซ่าศิลปินเดี่ยวที่ทุกคนรักรวมถึงแดนเซอร์และก็แรปเปอร์หลักของ BLACKPINK อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่ดึงดูดสายตาที่สุดในวงการป๊อปยุคปัจจุบัน ในฉบับนี้ที่มาในธีมความทรงจำซึ่งลิซ่าได้พูดคุยกับนักวิจารณ์ศิลปะ และก็ภัณฑารักษ์ชื่อดัง คนที่สัมภาษณ์น้องลิซ่าที่มีบทสัมภาษณ์ยาวๆหน่อยนะเพื่อนๆที่เขามีชื่อว่าคุณฮอนออริสโอบริสนอกจากนี้ค่ะแขก สองร้อย คนแรกที่มาถึง Mac Culture เนี่ยยังได้รับโปสเตอร์หน้าและก็หลังสุดพิเศษที่เป็นภาพน้องลิซ่าเป็นของขวัญไปอีกด้วย โดยมีเครื่องดื่มอร่อยๆจาก Bed Water Tequila Oh my god มางานคนชอบเตกิล่านะคะ ก็ต้องเสิร์ฟเตกิล่าค่ะ และก็นอกจากเตกิล่าแล้วนะคะ ก็มีเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Dostin ให้ดื่มระหว่างงานอีกด้วยป๊อดดีงามหนักมากเด้อ ยินดีด้วยนะคะพี่ๆ สองร้อย คนแรกนะคะ ที่ได้โปสเตอร์เต้าลิสไป ต่อมาค่ะสำหรับสินค้า merch ของเต้าลิสนะคะ ที่มาในนามของลาว ราคายังไม่รวมส่งนะคะ อย่างผ้าเช็ดหน้าก็ สามพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทไทย กางเกงขาสั้นสีชมพู สองพันหนึ่งร้อยแปด บาทไทยนะคะ แล้วก็อย่างกางเกงขาสั้นสีเขียวพาสเทลก็ราคาเท่ากัน สองพันหนึ่งร้อยแปด บาทไทยค่ะ ส่วนเสื้อแขนสั้นสีชมพูพาสเทล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทไทย แล้วก็สีเขียวพาสเทลเสื้อแขนสั้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง บาทไทยเช่นกัน แล้วก็บิกินี่ บิกินี่นี่ต้อง search นะไม่ราคา สามพันสองร้อยสี่สิบสาม บาทไทยนั่นเองนะคะแม่ๆขายดิบขายดีค่ะ เป็นเทน้ำเทท่าจริงๆ แล้วก็ล่าสุดค่ะความเคลื่อนไหวไม่แน่ใจว่าลิลลี่ต้องพักผ่อนอยู่ที่เกาหลีไปก่อนหรือเปล่าคะสำหรับการลุ้นงาน วี เอ็ม เอ ที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ค่ะก็คือคนที่เกี่ยวข้องนี่ก็คืออยู่ที่เกาหลีกันหมดเลยนี่อย่างพี่อลิสก็มีการลงบรรยากาศอยู่ที่เกาหลีอ่ะหรือว่าสับขาหลอกก็ไม่แน่ใจนะคะน้องลิซ่าก็มาลงเป็น moment ที่น้องลิซ่าเนี่ยดูซีรีส์อยู่แล้วก็ได้ยิน Moonlight Floor ของตัวเองนะคะ เมื่อคืนงาน วี เอ็ม เอ ต้องรอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะชีวิตยังมีความหวังเดี๋ยวรอลุ้นกันไปนะเพื่อนๆจนถึงวันงานกันเลยแล้วกันค่ะทุกคนคะอย่างไรก็อย่าลืมมาโหวตงานให้กับน้องลิซ่านะคะสำหรับ Break to Do น้องลิซ่าเข้าชิงสองสาขาทั้งเพลง Born Again แล้วก็ Global Artist นอกจากนี้ก็มีงาน เอ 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 อันนี้ก็จะต้องโหลดแอปเอานะคะ ซึ่งแอปก็มีวิธีให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่แต่ว่าขออนุญาตแปะเป็นลิงก์โหวตแล้วก็วิธีการเนี่ยค่ะเพื่อนๆต้องเข้าไปดูแอดมีการทำ Break to Do เนาะมีการสอนวิธีการโหวตนะคะ แต่ว่าในแอปนี้ก็จะเป็นแม่ๆแฟนคลับเขาทำเอาไว้นะคะไปดูผ่านทาง Twitter ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะคะ ที่เขียนคำว่าลิงก์วิธีการโหวตนั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ